เพียวเพียว เพียว
เขาถามน้ำเปล่าหรือโซดาไอ้ยี่ทำงง
แล้วลิ้นมันผ่านกันเลย
เวลาไปไหนไปกัน
แก้วเองอยู่นี่นะหนู
น้องรับให้ไง
ป้าครับส่งใหม่ได้ไหม
รีบดูกินดิรีบกินเลย
ป้าดูนี่นะ
โอ้ยเยี่ยมแก้วเอ้ย
ป้าครับ
ไอ้เหี้ยเอาจริงว่ะ เฮ้ยเคนอย่าให้มันเมามันเมามันทำรั่ว เออ
เฮ้ย บ้า
เคนเคนแย่งอีกเคนแย่งอีก
เฮ้ยมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้มึงก็ดูดให้หมดแก้วบอกน้องรอแป๊บนึง ให้มึงก็ดูดให้หมดแก้วบอกน้องรอแป๊บนึง
ดูจะเมาลงดูดูมัน
อ้า
ดูจะเมาลง
เอาจริงดิ
อ้า
มึงทำไมไม่ลุกไปเยี่ยม มึงทำไมไม่ลุกไปเยี่ยม
เออน้องหวัง
มึงหายคนเดียวเหรอ